จ้าถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะโอ้มี เอฟ ซี มาจากสุโขทัยนะคะมาใกล้ค่ะโอ้มาด้วยกันสองคันรถนะคะโอ้ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะที่มาเที่ยวนะคะมี เอฟ ซี นะคะมาจากสุโขทัยนะคะมาไกลมากเลยนะคะห้องน้ำมีค่ะเดินไปทางนี้ค่ะหลังด้านหลังสวนยางมีค่ะอ้าวถ่ายได้ค่ะบันทึกภาพได้นะคะโอ้มากันหลายคนนะคะสี่ห้าท่านนะคะมาแล้วก็อยากจะถ่ายรูปนะคะที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะเพราะว่าค่ะมีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะนะคะที่นี่นะคะโอ้ค่ะนี่ค่ะมาห้าท่านนะคะถามว่าค่ะบันทึกภาพได้ไหมได้ค่ะมาจากสุโขทัยนะคะก็มาไกลมากเลยนะคะที่นี่นะคะมีแขกไปไทยมาเยอะค่ะเราก็อยู่ที่นี่ก็คอยสอดส่องดูแลนะคะคอยถามสารทุกข์สุขดิบนะคะว่ามาจากไหนนะคะ เอฟ ซี ก็ค่ะยินดีมากเลยนะคะมาแล้วก็ถามนะคะแล้วก็ค่ะตามหาบ้านลุงนะคะบ้านลุงก็อยู่ตรงหน้านี้แหละค่ะมันก็ค่ะสบายนะคะใครก็จะมาไหว้แล้วก็ขอธูปนะคะขอธูปขอค่ะมีนะคะยายโจ้เขามีนะคะมีธูปมีดอกไม้นะคะได้ค่ะอืมนะคะมาหลายท่านอยู่นะคะเขาก็ให้สนความสนใจนะคะกราบมากราบไหว้สักการะนะคะนี่ค่ะมาเยอะค่ะ เอฟ ซี นะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะที่ยังจะมานะคะสักการะกราบไหว้บูชานะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเพราะว่ามีคนนะคะมาถามไถ่นะคะก็ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะมี เอฟ ซี ใจดีนะคะน่ารักมากเลยนะคะมาจากตั้งไกลนะคะมาหลายท่านอยู่นะคะอืมขอบคุณนะคะที่ค่ะมาแล้วก็อยากจะกราบไหว้ขอพรนะคะก็ถามหาธูปเทียนนะคะก็มีนะคะยายโจ้ก็มีค่ะนี่นะคะมาหลายท่านนะคะอืมเข้าไปกราบนะคะก็จะไปแล้วค่ะมาจากสุโขทัยนะคะก็มาไกลนะคะหน้าตาดีนะคะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ใจดีมากๆเลยนะคะที่จะมาแล้วก็ถามหาธูปเทียนนะคะอยากจะไหว้นะคะขอพรนะคะมาตั้งไกลนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเป็นวันหยุดนะคะมีผู้คนมาเยอะค่ะอืมค่ะกำลังกราบไหว้นะคะก็ขอให้มีโชคลาภนะคะองค์ปู่ท่านก็ค่ะให้โชคให้ลาภทุกๆท่านนะคะที่มานะคะกราบไหว้สักการะนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นวันพระก็มานะคะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะก็ผู้คนมาเยอะค่ะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ มาเด้อมาเด้อค่ะ วันนี้นะคะ มี เอฟ ซี มานะคะ กราบไหว้สองรอบแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็มาแก้บนนะคะ แต่นี่มาจากสุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ มาด้วยกันห้าท่านนะคะ เป็นหญิงเป็นชายนะคะมา ค่ะ ผู้ชายนะคะสามท่านนะคะ ผู้หญิงสองท่านค่ะ มาถามหาบ้านลุงนะคะ ก็คงจะมาด้วยใจนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รักนะคะ ลุงป้านะคะ เอฟ ซี นะคะ มาตั้งไกลค่ะ แล้วก็มากราบไหว้นะคะสักการะนะคะ ขอพรนะคะ เช่นกันจ้า นี่นะคะ มาทีไรนะคะ ต้องได้ กราบไหว้ขอพรทุกทีนะคะ ก็ขอให้มี บางท่านก็มีมาแล้วก็มีโชคมีลาภกลับไปนะคะ ก็กลับมาอีกนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ เอฟ ซี มาไกลค่ะ มาจากที่ไหนนะคะ เป็นพันโลนะคะ บางท่านก็ยังมานะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าชื่อเสียงโด่งดังไปตั้งไกลนะคะ องค์ปู่ของเรานะคะ ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเรื่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันเด้อค่ะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ เราก็ค่ะ คอยสอดส่องดูแลนะคะ มานั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นนะคะ บางคนนะคะแขกไปไทยมานะคะ มีเยอะค่ะ ไหว้ขอพรแล้วก็กลับไปนะคะ ก็ได้ค่ะ บางคนก็ค่ะ ไปหาลุงนะคะ ไปขอถ่ายรูปกับลุงนะคะ บางคนก็ บางคนก็เกรงใจนะคะ <laughs> ได้เจอว่านี่นะคะ บ้านลุงก็ไปกลับบ้านเลยก็มีนะคะ แต่ เอฟ ซี ตัวยงบางท่านนะคะ อยากจะถ่ายรูปนะคะ ลุงก็ค่ะ ออกมาถ่ายด้วยนะคะ จ้า ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่รับชมด้วยกันเด้อค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาอยู่ที่นี่นะคะ มาถึงลานองค์ปู่ปาริจิตแล้วนะคะ ตอนนี้ อืมค่ะกำลังกราบไหว้นะคะ มีมาหลายท่านนะคะ มีมาหลายท่านค่ะ จากสุโขทัยนะคะ จ้า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ บันทึกภาพนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ
หายแล้วบ่
ยังไม่หายแต่คิดถึง คิดถึง เอฟ ซี ก็เลยมา มามามา
โอ้ย
มานั่งที่แล้ว
ใช่ อืม
มันยังปวดบวมอยู่
ก็เป็นขนาดนั้น
เออ
ป้า
มัน
เขาให้ใส่แว่นตาเขาให้อันนี้อยู่บ่
มันไม่ให้ใส่แล้ว แต่เฮาใส่เอง
โอ้ย
<laughs>
บอดเด้
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ที่มารับชมด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ มี เอฟ ซี นะคะ มาไหว้ขอพรนะคะ มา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 เด้อค่ะ
โอ้ยฮ้อนเด้
ใส่แว่นก็ใส่ไปปันหันละ
มาได้จังมือละ
หลายมือแล้ว
บ่
อืม มือเรือละไป
ไปเชื่อให้รักษานะ
<laughs> เออ
แม่แต่ว่าเท่ามีให้ได้ดีดีสักกันเด้อดีแล้วไป
เออ เพิ่นเพิ่นไม่ได้เป็นแห้งค่ะ
มีได้เป็นหายามันอักเสบก็คือมันแดงกับเพื่อเว้นตารักษาเถอะได้
เออ
ถ้ามีรักษากันเบิ่งเธออยู่
นั่นแหละรักษาดวงตาน่ะมันดีแล้ว
ถ้ามีสนเจอ เบิ่งอยู่ไม่เจ้าไม่สนใจโทร
เป็นอยู่ที่ตาน่ะมันยาก
ค่อยนะ ขนาดโทรศัพท์ก็ยังใส่แว่นตาตลอดเลย
นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยก็จะไปใส่
เวลาค่อยไลฟ์เห็นไหมค่อยใส่แว่นตาเขาไม่ได้ถอดสักเทื่อ
จนค่อยไม่ใส่แสงแล้วเด้อนี่ มันก็มัวก็เอาเยอะแบบนี้แหละ <laughs>
อ๋อพอได้ลง
ขอบคุณเด้อค่ะ พอได้ลงเพราะว่าเขาจะปิดกั้นการมองเห็นแล้ว มันหายไปหมดแล้ว
เออใช่
อ่า มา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  นั่งอยู่ที่สวนยางนี่แหละ
ถ้าเราไม่ลงมันก็หายหายหายไปหมดเลย
หายไปลดลงลดลง ปิดการมองเห็นแล้ว
ใช่ อืมเราต้องส่งคลิปวันละสองสามคลิป
นั่นแหละ ไปอยู่ที่โน่นเขาไม่ให้ทำคลิป ไม่ให้ทำอะไรเลยเด้อที่โรงพยาบาล
เหรอ บอก
เขาว่าเขาไม่ให้ทำ
เออ
ไลฟ์สดก็ไม่ได้
อ๋อ
ทำคลิปก็ไม่ได้
อ๋อ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ